ยังไงบ้างกับผลงานการแสดงเราไม่ค่อยจะได้เห็นเลย
เออนานๆที
ค่ะก็เป็นการแสดงที่แบบนานๆจะได้รับทีค่ะเพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องของแบบเวลาด้วยเป็นศิลปินก็แบบทัวร์คอนเสิร์ตเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะการที่รับงานแสดงมันก็แบบต้อง เสียแบบสละเวลาการทัวร์ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็คือเหมือนแบบเป็นเรื่องที่เราตัดสินใจว่าแบบยังไงก็ต้องเล่นค่ะกับ Netflix
อะไรที่มันทำให้ตัดสินใจว่าเราต้องรับเพราะว่าปกติเราก็จะงานเพลงก็คือ ไม่มีเวลาทำอย่างอื่นแล้วอะ
คือเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่แบบว่าตอนอ่านบทรู้สึกว่าแบบแอบยากเพราะว่ารู้สึกว่าเออไกลตัวมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังไงก็ต้องรอติดตามเขาเป็นเรื่องอะไรแต่ว่าเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่แบบอิงแบบรู้สึกว่าถ้าปฏิเสธไปจะเสียดายมากๆค่ะแล้วก็เชื่อว่าแบบเราสามารถทำได้อะไรเงี้ยเออก็เลยรับเลย
ที่ผ่านมาเคยปฏิเสธไปเยอะขนาดไหนคะเอง
จริงๆมีติดต่อมาเรื่อยๆเลยค่ะซีรีส์หรือว่าเป็นภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าด้วยคิวเราหรือว่าสิ่งที่เราอยากทำในแต่ละปีมันไม่เหมือนกันใช่แบบเราอยากทำคอนเสิร์ตเราอยากทำอะไรแบบหลายๆอย่างมันอาจจะแบบเวลาไม่ลงตัวอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ขอบคุณทุกคนมากที่แบบติดต่อเข้ามาแต่ก็ต้องขอโทษด้วยที่แบบแต่ก่อนเคยปฏิเสธไป
มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร
อันนี้คือเรื่องเกี่ยวกับบอยปะ
ใช่อุ้ยบอกได้ไหมอะ
ไม่ยังไม่ต้องพูดเขาไม่ให้ on air อ่ะถ้าถามเรื่องการแสดงอ่ะเราจะต้องไปทำแค่ไหนเพราะว่าเราไม่เคยเห็นแล้วเราต้องไปเรียนตรงเพิ่มเติมหรือว่าอะไรยังไงบ้างกังวลไหม
หนึ่งสองสาม ค่ะก็จริงๆอ่ะคือเราเคยเล่นภาพยนตร์มาแล้วสองเรื่องค่ะก็คือเรื่อง Snap กับเรื่องแอนใช่ไหมคะแต่อันนั้นก็จะแบบว่าเราก็จะได้รับบทบาทที่แตกต่างกันไปแต่อันเนี้ยก็คือไกลอย่างที่บอกว่ามันไกลตัวมากใช่ก็เลยต้องแบบเวิร์กช็อปแล้วก็
บอกว่ามันไกลตัวมาก
เวิร์กช็อปกับพี่ๆนักแสดงที่ร่วมงานกันอะไรเงี้ยค่ะเยอะเยอะเหมือนกันค่ะแล้วก็ตอนที่เล่นจริงๆก็เหมือนแบบว่าช่วยเหลือกันสุดๆเลยค่ะรู้สึกว่าแบบเออเราจะทำได้ดีที่สุดแล้วแหละ
คนดูจะตกใจไหมคะกับอิงใน character ของเรื่องนี้เออ
กับคุณอิม
ตกใจแน่นอน
อะยังไงยังไงยังไง spoil นิดนึงโดยที่ไม่ต้องบอกชื่อเรื่อง
ตกใจแน่นอนเป็นอาชีพที่แบบทุกคนไม่คิดว่าจะเห็นอิงได้ทำเออ
เออแล้วเราดูตัวเองเรารู้สึกว่าฉันมาไกลได้ขนาดนี้หรือว่ายังไง
เอาจริงๆไหมคะหนูยังไม่ได้ดูเลยแล้วก็ยังไม่ได้เห็นว่าเป็นยังไงเลยแต่ว่านะตอนที่ถ่ายอ่ะเราได้ดูมอนิเตอร์แล้วก็แบบจินตนาการตามอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยถ้าทำออกมาได้แบบ
อ่ะ
อืม
ดีมากๆอะไรเงี้ยมันอาจจะต้องดีมากจริงๆอะไรเงี้ย
อ่ะแล้วอย่างในกองเขาว่ายังไงบ้างคะกับ character ของเราที่แบบเราเล่นไป
อ่ะกับพี่เลกับเออกับบอยตรีชฎา
คือของอิงเนี่ย ทุกคนในกองก็แบบเซอร์ไพรส์มากๆเพราะว่าอย่างตัวอิงเองก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ตัวเองเพราะว่าก็ไม่คิดเหมือนกันว่าตัวเองเนี่ยจะพาตัวละครนี้มาถึงตรงนี้ได้อะไรเงี้ยแล้วก็เราเองก็เหมือนแบบว่าตั้งใจมันมากๆอะไรเงี้ยพอมันออกมาโอเคแล้วก็แบบทุกคนพูดว่าโอเคในกองจนถึงแบบว่าเมื่อกี้เจอพี่ๆที่
อืม
Netflix แล้วก็แบบเดินมาแล้วบอกว่าเนี่ยดูแล้วแบบน้ำตาไหลเลยหรืออะไรเงี้ยหรือแบบดูแล้วรู้สึกตามเลยอะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าแบบดีใจ
มันทำให้เรา balance ไหมว่าปีนี้เราจะรับงานแสดงเพิ่มมากขึ้นหรือว่ายังไง
โอ้จริงๆปีเนี้ยอิงก็มี plan ที่อยากทำค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีติดต่อมาก็จริงๆก็ยินดีนะคะ ก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถแบ่งเวลาได้จริงๆก็ยินดี
มันยากมากกับการที่ต้องเลือกในสิ่งต้องพักในสิ่งที่รักต้องมาทำในอีกสิ่งใหม่ที่เริ่มต้น
ก็ยากนะ เพราะว่าจริงๆอ่ะหลายๆคนอ่ะจะถามว่าแบบไปถ่ายตอนไหนเพราะว่าเห็นอิงอ่ะตลอดเวลาในการร้องเพลงใช่มีขึ้นคอนเสิร์ตนู้นคอนเสิร์ตนี้ตลอดเลยอะไรเงี้ยเอาเวลาที่ไหนไปถ่ายอะไรเงี้ยคือเราก็จะบอกว่าค่อนข้างแบ่งเวลาแบบอย่างดีมากๆค่ะคือเราพยายามไม่ทิ้งงานร้องเพลงเลยเพราะว่ามันเป็นงานที่เราอยากทำจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าใช่ใช่ ไปทัวร์ เรายังกังวลกับงานแสดงมาเวลามันออกไปคน คำติชมอะไรอย่างเงี้ยมันยังมีความกดดันตรงนั้นหรือว่าปล่อยจอย
หนูรู้สึกว่าไม่ว่าจะทำอะไรอ่ะเราก็จะมีการแบบว่าได้รับคอมเมนต์อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเพลงหรือว่าเรื่องของแสดงคือมันเป็นงานศิลปะแล้วมันก็เป็นอะไรที่แบบว่ามันมีทั้งคนที่ชอบแบบนี้หรือไม่ชอบแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าถ้าเกิดว่าเขาคอมเมนต์มาแล้วแบบเฮ้ยเราเอ้ยจริงเราควรปรับปรุงตรงนี้อะไรค่ะเราก็ยินดีน้อมรับคำติชมทุกอันเลยค่ะ ก็
อ่า
รู้สึกว่าเราทำตรงนี้เรามีความสุขเรามอบความสุขให้กับทุกคนแล้ว แล้วก็ถ้าทุกคนจะรู้สึกยังไงแนะนำอะไรก็ยินดีค่ะ
อ่ะฝากให้ด้อมคุณอิงเตรียมใจไว้กับภาพลักษณ์ใหม่กับรูปลักษณ์ใหม่กับเรื่องนี้
ได้ค่ะ ฝากเพื่อนหมูแดงนะคะ แล้วก็ทุกคนเลยที่เป็น FC นะคะ
ชื่อเห็นไหมชื่อตัวละครมาแล้ว
ชื่อน้องว่าเพื่อนหมูแดง เออ ก็คือแบบติดตามซีรีส์จาก Netflix จากอิงด้วยนะคะ ก็เป็นอะไรที่เราไปร่วมงานครั้งแรกตรงๆด้วยกันเลยค่ะ ก็รับรองว่าทุกคนจะต้อง ตะลึงไปเลย
อ่า
ตะลึงไปเลยค่ะตะลึงไปเลย